ถ้ามองถึงสาเหตุที่เรียกว่าเอ่อเป็นตัวเอ่อทำให้เกิดการประท้วงใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องของการเมื่อวันที่สี่กันยาที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลห้ามไอ้เรื่องของการให้โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram Facebook X อะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือสาเหตุ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไม่ใช่โดยเฉพาะคือพวกหนุ่มสาวที่ก็ Generation Z นะฮะอายุ ยี่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่างๆเหล่านี้ออกมาประท้วง ที่ทางด้านของรัฐสภา แล้วก็ถูกทางด้านของตำรวจเนี่ยยิงตายนะครับจำนวนคนตายเนี่ยนะครับยี่สิบกว่าคนแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยกว่า สี่ร้อย กว่าคน แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นสาเหตุที่มันเป็นตัวที่เรียกว่า trigger เป็นตัวกระตุ้น แต่จริงๆแล้วมันสะสมมานานพอสมควร คือเนปาลเนี่ยเป็นประเทศซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับและที่สำคัญก็คือ สองพันแปด เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบบสาธารณรัฐ republic และตั้งแต่ตอนนั้นมันก็มีปัญหาเรื่องการเมืองต่างๆ แต่ว่าที่สำคัญก็คือในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเกิดการสะสมไม่ความพอใจ ปรากฏว่าเป็นประเทศซึ่งถูกปกครองโดยสามพรรคใหญ่ๆนะครับพรรคหนึ่งก็คือพรรคคองเกรสซึ่งเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในเนปาลคองเกรสพรรคที่สองกับสามนี่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับเพียงแต่ว่าพรรคที่สองเป็นลักษณะเลนินิสต์และมาร์กซิสเลนินิสต์กับอีกพรรคหนึ่งเป็นเมาอิสต์แล้วก็สลับกันโดยมีผู้นำอายุมากๆเนี่ยก็คืออย่างเช่นนายกที่ถูกบังคับที่ที่ต้องลาออกเนี่ยคือโอริแล้วก็ก็คือเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์อันหนึ่งกับอีก พรรคหนึ่งก็คือของเดวบ้า ก็คือ เดวบ้าอันนี้ก็เป็น หัวหน้าพรรคของใหญ่ที่สุดคือเนปาลคองเกรสแล้วก็อีกพรรคหนึ่งนะครับก็คือผู้นำชื่อดาฮาวสามคนเนี้ยผลัดกันนะฮะขึ้นมาเป็นนายกโดยเฉพาะนายกที่ถูกบังคับให้ไล่ออกไอ้ที่ถูกบังคับให้ลาออกที่เกิดกระบวนการคือโอลิเนี่ยก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นนายกถึงสี่ครั้งแล้วครับแล้วก็มีการตกลงกับทางด้านของหัวหน้าพรรคซึ่งเขาเป็นศัตรูกันคือทางด้านของโอลิเนี่ยเป็นพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแต่ว่า ทำเป็นพันธมิตรกับศัตรูก็คือพรรคคองเกรสว่าปีหน้าคือ สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับก็จะให้ทางด้านของเดลบ้าเนี่ยนะขึ้นมาเป็นนายกขณะเดียวกันในปัจจุบัน ภรรยาของเดลบ้าก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เกิดการไม่พอใจเพราะสะสมกันสามพรรคนะฮะแบ่งกันกินแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาคือว่า สามพรรคนี้นะขึ้นมาต่อต้านเนี่ยต่อต้านเรื่องคอร์รัปชันต่อต้านเรื่องของ nepotism nepotism ก็คืออะไรครับหมายถึงระบบพรรคพวกนะครับแข่งที่เห็นแล้วก็ที่สำคัญนะคือประเทศเนปาลเนี่ยคนนะฮะ ยี่กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ภายใต้ก็เรียกว่าเส้น เส้นความจนแล้วก็การว่างงานเนี่ยมหาศาลถึงกับเรียกว่า ต้องอะไรครับประมาณ สองพัน คนต่อวันเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปหางานในต่างประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจการสะสมแล้วก็นะฮะพูดง่ายก็คือมีการแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างนักการเมืองต่างๆเหล่านี้เพราะความไม่พอใจที่ประท้วงเนี่ยนะครับเขาถือนะนักประท้วงเขาบอกเขานี่ไม่ใช่ประท้วงแต่เป็นการทำเขาเรียกปฏิวัติมีการเผาตึกนะครับรัฐสภาเผาตึกของรัฐบาลนะครับเขาเรียกว่าสิงหาดูวาแล้วก็เผาที่อะไรครับที่พักของอะไรครับของนายกนะครับแล้วก็รัฐมนตรี พวก รัฐรัฐสภาแล้วก็หมายถึง ทางด้านกระทรวงทบวงกรมต่างๆและที่สำคัญโรงแรมนะครับมูลค่ามหาศาลนะครับที่ luxury โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดอันหนึ่งกับฮิลตันก็ถูกเผาโรงเรียนที่มีชื่อเพราะตอนนี้ก็พูดง่ายวุ่นวายกันไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากการที่ประชาชนเหล่านี้ไม่พอใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มที่เป็นตัวกระตุ้นเนี่ยก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่าขบวนการต่อต้านการคอร์รัปชันแต่เขาบอกว่าที่มันเผาๆอยู่ไม่ใช่พวกเขาเป็นคนอื่นที่ไม่พอใจออกมาเยอะแยะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเป็นการปฏิวัตินะฮะ ในในเนปาลนะฮะซึ่งไม่ใช่ประท้วงธรรมดาเท่านั้นเองครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วคือถ้า ตอนนี้เนี่ยมีการประกาศลาออกของผู้นำนะคะแต่ดูเหมือนว่าประชาชนจะยังมีความไม่พอใจนะคะอาจารย์มองทิศทางต่อไปของทั้งการเมืองและก็เรื่องของสังคมของเนปาลอย่างไรคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของทางด้านของทหารนะครับแล้วก็ทางด้านประธานาธิบดีก็พยายามที่จะหาทางออกนะครับซึ่งแน่นอนฮะในตอนนี้ประชาชนจริงๆที่มันการประท้วงอันนี้ได้ตัวอย่างจากบังกลาเทศนะครับเมื่อปีที่แล้วหรือไงเนี่ยที่บังกลาเทศมีการประท้วงแล้วก็ไล่ผู้นำที่อยู่กันนานมากเลยออกเพราะอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เนปาลเนี่ยมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นในกรณีของบังกลาเทศเนี่ยเขาก็เอาคนซึ่งเป็นอะไรครับที่ที่ขึ้นมาเป็นผู้นำก็คือผู้ได้รางวัลโนเบลไพรส์ในคราวนี้เนี่ยก็เป็นที่คาดกันว่าประชาชนเนี่ยต้องการคนที่เรียกว่ามีประวัติที่ดีและเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็เป็นผู้นำที่สนับสนุนเรื่องของอะไรครับเรื่องของการต่อต้านเรื่องคอร์รัปชันหนึ่งในผู้นำนั้นก็คือนายกเทศมนตรีของกาฐมาณฑุก็คือนายมาเลนดราชาซึ่งอันนี้ก็มีการพูดกันว่าอยากได้คนประเภทนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขณะนี้ก็ยังดูแลสถานการณ์ก็ยังเรียกว่ามันไม่นิ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คงจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านของการเมืองนะครับคงจะมีการล้างบางและขณะเดียวกันก็คงจะมีการ เลือกนะครับ เลือกผู้นำในลักษณะที่ประชาชนเนี่ยต้องการ ที่เป็นผู้นำที่ไว้ใจได้อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงจากประเทศหนึ่งเนี่ยมันส่งผลไปประเทศหนึ่งอันนี้เห็นได้ชัดว่ามันเป็นลักษณะของการต้องการเลียนแบบจากสิ่งที่เกิดและประสบความสำเร็จในบังกลาเทศครับ
แต่คือถ้าไปดูรากเหง้าอีกส่วนหนึ่งนะคะ เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ความเหลื่อมล้ำก็สูงมากนะคะ ข้อมูลนี้บอกว่าคนที่รวยที่สุดร้อยละสิบถือครองสินทรัพย์ประมาณร้อยละห้าสิบเจ็ดของทั้งประเทศนะคะ คนจนที่สุดร้อยละสี่สิบมีสินทรัพย์ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะ อาจารย์คะ รากเหง้าของเศรษฐกิจของเนปาล ที่เหลื่อมล้ำขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ
อันนี้ก็อย่างหนึ่งต้องยอมรับอยู่ว่าประเทศมีปัญหาเรื่องตลอดแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าจริงๆเศรษฐกิจขยายตัวนะถ้ามองถึง จี ดี พี เนี่ยขยายตัวปีนี้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าคาดว่าปีหน้าเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าสูงกว่าเรานะฮะแต่ว่าที่เป็นปัญหานี่คือมันสะสมเกิดจากการอะไรครับ ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้มันตกอยู่ภายใต้การเรียกว่าแบ่งกันกินที่เรียกว่า nepotism ระหว่างผู้นำนะครับแล้วก็กับเรื่องของอะไรครับปรับชนชั้นที่เรียกว่าชนชั้นทางด้านเศรษฐกิจที่ อธิบายถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยสูงนะครับเพียงไม่กี่ตระกูลเนี่ยสามารถที่จะครอบงำ จี ดี พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น จากในกรณีนี้กับอันที่สองนะครับก็คือว่า ปัญหาไอ้ตัวเหลื่อมล้ำเนี่ยมันไปผสมกับที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการตกงานนะครับการตกงานเนี่ยสูงมากอย่างที่บอกนะฮะ แล้วก็เส้นความจนเนี่ยมันสูงมากนะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสี่ ประเด็นเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างมากและต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวที่เป็น trigger จริงๆเป็นเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งนะฮะเราจะเห็นได้ชัดว่า นะด้านหนึ่งเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลคุมไว้สำหรับที่จะรักษาอำนาจตัวเองไม่ต้องมาพูดถึงว่ามีประเทศไหนบ้างมีเยอะแยะเลยนะครับที่ประท้วงไม่ได้ทั้งที่เป็นประเทศที่โหเรื่องโซเชียลมีเดียขยายเพราะรัฐบาลคุมตรงนี้แต่ในประเทศอย่างเนปาลเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐบาลไม่สามารถที่จะคุมตัวนี้พอไม่สามารถคุมตัวนี้ตัวนี้โซเชียลมีเดียก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ตรงกันข้ามคือเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางรัฐบาลเพราะต้องยอมรับว่าที่มันขยายตัวได้มากเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของ โซเชียลมีเดียนะครับที่ประท้วงออกมาปั๊บเนี่ยโหขยายตัวออกมาเยอะแยะมากเลยมันทำให้เกิดการประท้วงออกมาอย่างมากแต่ขณะเดียวกันก็มีผลกระทบประท้วงมากขึ้นมาปั๊บผลกระทบออกมาคือทำลายข้าวของอะไรต่างเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของโลกของเข้าสู่ยุคของอะไรครับโซเชียลมีเดียซึ่งมันมีผลทางการเมือง อย่างที่ได้เห็นพอสมควรนะฮะจากหลายหลายประเทศอันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ทำให้เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ทุกประเทศโซเชียลมีเดียนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยโซเชียลมีเดียนะในบางประเทศเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือในการคุมให้เกิดการอะไรครับรักษาไว้ซึ่งเขาเรียกว่าอำนาจคือเรื่องของเผด็จการหรืออำนาจ นิยมเพราะฉะนั้นนี่มันมีสองด้านแต่ในด้านหนึ่งของบังกลาเทศกับในกรณีของ เนปาลเนี่ยนั่นจะเห็นชัดว่านำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านประชาธิปไตยและโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์คือ Generation Z เพราะเป็นการปฏิวัติของอะไรครับของ Generation Z ที่เกิดขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรกัน
ค่ะ Generation Z เนี่ยจุดที่เป็นปัญหาที่ลุกขึ้นมาประท้วงส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ การว่างงานด้วยนะคะ ตัวเลขของ World Bank นี่บอกว่า
ใช่
คือนอกจาก หนึ่งในห้า อยู่ในเส้นความยากจนแล้วนะคะ แล้วก็การว่างงานของคนหนุ่มสาวเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเกือบเกือบหนึ่งในสี่ของคนหนุ่มสาวเนี่ยว่างงานนะคะ เอ่อ จุดนี้เนี่ยอาจารย์วิเคราะห์หน่อยค่ะ มันมาจากสาเหตุอะไร แล้วก็ทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
อันนี้ก็คงจะมาจากอันนี้นะฮะก็คือว่าหนึ่งเกิดจากเรื่องของเศรษฐกิจแม้ว่าจะมีการขยายตัวแต่เนื่องจากว่าความแตกต่างระหว่างรวยกับจนเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการว่างงานเนี่ยนะฮะมันสูงขึ้นนะครับมันไม่ได้กระจายนะครับออกมาเป็นร้านค้าด้านเรื่องต่างๆกับอันนั้นกับอันที่สองต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคนะฮะที่อาจจะหมายความว่าเรื่องโซเชียลมีเดียในตัวมันเองนะครับเรื่องของเอ่อเรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการว่างงานกับอันที่สามต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศอย่างเนปาลเนี่ยนะครับการว่างงานตัวนี้มันก็มาจากเรื่องโครงสร้างของตัวเศรษฐกิจเพราะโครงสร้างของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็บอกไม่ได้ขยายตัวแต่เป็นเศรษฐกิจที่ยังพึ่งพาเรื่องเกษตรเรื่องอุตสาหกรรมด้านต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นได้ชัดนะแม้กระทั่งอย่างที่เรามีการนะครับมีการพูดกันนะฮะว่าในประเทศที่มีลักษณะโครงสร้างแบบนี้ความสามารถในการแข่งขันก็ถูกกระทบเพราะฉะนั้นในกรณีก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายถึงลักษณะของตัว โครงสร้าง ของของของการว่างงานบวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามาคุณจบมานะฮะขณะเดียวกันมันก็ mismatch ก็คือว่าโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยกับไอ้ตัวลักษณะของการศึกษาเนี่ยมัน mismatch กันพอ mismatch กันปั๊บเนี่ยนะครับมันก็หมายความว่าพอจบมาหางานไม่ได้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการว่างงานสูงนะครับ เป็นพิเศษแต่ว่าตัวที่ ทำให้เกิดปัญหาคือว่าจริงๆมันสะสมอันนี้จริงแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไปแตะไอ้ที่สำคัญมากที่สุดนะครับไปห้ามไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าคนกำลังใช้กันเยอะแยะมากเลยนะครับขณะที่เกิดการว่างงานคนเหล่านี้ก็ enjoy ในเรื่องของดูนั่นดูนี่ผ่าน Facebook ดูผ่านนั่นพอไปห้ามปั๊บเท่านั้นเองนะครับทุกอันเลยในกรณีคนเหล่านี้ก็เกิดปฏิกิริยาต่อต้านในทางเรียกว่าลบขึ้นมาทันทีอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าไม่ได้แตะที่ตัวนี้ไอ้การ กดก็เรียกว่าอะไรครับการกดดันที่เก็บกดเอาไว้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ระเบิดเพราะฉะนั้น trigger point ที่จะนำไปสู่ การเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือเรื่องของการห้ามเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขยายตัวได้อย่างรวดเร็วมากและโดยเฉพาะไปห้ามตัวนี้ไปกระทบกับพวก Generation Z ซึ่งใช้พวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการขยายตัวอย่างมากมายแต่ผมต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าโลกมันเกิดเรียกว่าอะไรครับเกิดการ โลกาภิวัตน์เห็นจากประเทศหนึ่งคนเหล่านี้ผมก็คิดว่าเก็บกดมานานพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นในกรณีก็คงจะมองถึงตัวอย่างเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่มันรวมให้คนเหล่านี้เกิดขึ้นมาพร้อมกันในการประท้วงพอมีการห้ามเรื่องนี้มันก็เกิดการรวมตัวการประท้วงที่มันได้ผลขึ้นมาทันทีครับ
ค่ะ อีกส่วนคือปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะ เนปาลนี่มีดัชนีเรื่องของประเด็นการทุจริตเนี่ย สามสิบสี่ จากร้อย แล้วก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ด จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็คืออันดับกลางๆของตารางภูมิภาคเอเชียใต้ แต่ว่าประชาชนชาวเนปาล แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ survey มาเขาบอกว่าทุจริตคือปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะ อาจารย์คะประเด็นเรื่องของทุจริตในเนปาลนี่หนักขนาดไหนคะ
เออหนักมากครับนะครับเราจะเห็นคุณดูอย่างตัวอย่างของการพูดถึงประเทศมีการขยายตัวแต่ขณะเดียวกันนะฮะเส้นความจนเนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทุจริตอย่างเดียวจริงๆแล้วประเทศต่างๆที่มีปัญหานะฮะมันจะมีเรื่องของคอร์รัปชันเราจะเห็นชัดแต่คอร์รัปชันเนี่ยไปปนกับอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า nepotism nepotism คือระบบพวกพ้องนะครับนี่ยังดีนะฮะไม่มีระบบที่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นระบบอ่าอ่า cronyism คือบางประเทศเนี่ย cronyism เนี่ยกับ nepotism มันต่างกันของเนปาลเนี่ย nepotism คือระบบพวกพ้องจะอย่างที่อาจารย์เล่า สามพรรคนะฮะคอมมิวนิสต์สองพรรคนะครับแล้วก็ทางด้านของคองเกรสผลัดกันสิบกว่าปีเนี่ยผลัดกันคนหนึ่งเป็นนายกไม่รู้กี่ครั้งนะครับแล้วก็ในกรณีนี้แต่บางประเทศมี cronyism ก็คือเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบครอบครัวนะครับแต่ของเนปาลไม่มีแต่ว่าเนปาลเป็นระบบที่เกี่ยวข้องก็คือ nepotism กับเรื่องของคอร์รัปชันตัวคอร์รัปชันในตัวมันเองนะอาจจะยังบางทีมันอาจจะเรียกว่าไม่ถึงกับเรียกว่าทำให้เกิดการประท้วงอย่างมากมายมหาศาลนะครับนะแต่ตัวมันเองก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ไอ้ตัว nepotism ที่มันสะสมเนี่ยมันเห็นชัดๆว่าทำไมคอร์รัปชันเกิดอย่างไรมันอยู่ในสาม สามหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับที่ผลัดกันกินแล้วก็มันไม่ใช่อย่างนั้นเองก็มีการสนับสนุนกลุ่มทุนหรือว่ากลุ่มต่างๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นมันเห็นชัดว่าในสิบกว่าปีตั้งแต่ สองพันแปด นะฮะตั้งแต่มีการเรื่องของอะไรครับมีการเปลี่ยนแปลง republic เนี่ยปรากฏว่าเรื่องของทรัพยากรต่างๆของเนปาลนะอยู่ภายใต้ การ control ของกลุ่มจำนวนเพียงไม่กี่เพียงอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะที่ที่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดขยายตัวของความไม่พอใจขยายขยายตัวที่เกิดจากเรื่องคอร์รัปชันแต่คอร์รัปชันไปบวกกับเรื่องของระบบพวกพ้องอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นปัญหาแต่ว่าตัวนี้นะครับอาจจะเรียกว่าไม่ถึงกับระเบิดขึ้นมาถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ไปแตะสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น red line นะครับเป็นจุด tipping point คือเรื่องของการห้ามไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าความอ่อนไหวของคนนะครับ ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการห้ามโซเชียลมีเดียทุกอันเลยฮะที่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 เขาใช้อยู่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดห้ามปั๊บเนี่ยนะครับเรียกร้องขึ้นมาณวันที่สี่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะมีการประท้วงแล้วพอมีการประท้วงที่สำคัญอีกอันหนึ่งไป ยิงนะฮะทำให้คนตายอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ยิ่งทำให้การประท้วงเนี่ยขยายตัวออกมาเยอะแยะเลยครับ
ส่วนโจทย์ต่อไปของเนปาลนะคะ ตอนนี้ดูจะไม่พอใจชนชั้นนำทางการเมืองทุกกลุ่มนะคะ แล้วก็ไม่พอใจการบริหารประเทศตลอดที่ผ่านมาด้วยนะคะ แนวทางในการที่จะต้องมีผู้นำคนใหม่นี้ อาจารย์สมชายประเมินยังไงคะ เพราะว่าตอนนี้ทหารก็เข้ามาควบคุมกองทัพบอกว่าทหารจะอยู่ไม่นาน ต้องการทำหน้าที่เพียงแค่เข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อย สุดท้ายก็ต้องมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ มีการเดินหน้าทางการเมืองอยู่ดีนะคะ
โอเคครับอันนี้นะฮะก็คงหวังว่า ทางด้านของทหารเองคงจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นการชั่วคราว นะครับแล้วก็คงจะไม่ได้นะฮะลามปามไปสู่ให้อาจจะนำไปสู่การยึดอันนี้ผมคิดว่าเป็นการเสี่ยงมากเพราะว่าคราวนี้เป็นการไม่ใช่ทำการประท้วงนะเป็นปฏิวัติปฏิวัติที่หมายถึงว่าประชาชนนะทั้งประเทศเนี่ยฮะและเข้ามามีความอ่อนไหวคือไม่ใช่ Generation X Z นั่นเองแต่ Generation Z เนี่ยเป็นตัวที่พูดง่ายเป็นตัวที่นำนะครับน้ำความไม่พอใจเนี่ยของประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคงจะนำไปสู่การ การหาผู้นำชั่วคราวนะครับแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งและอาจจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะในขณะนี้สิ่งที่สำคัญคือหาผู้นำนะฮะที่เป็นที่ยอมรับนะครับเสียก่อนและ จากผู้นำอันนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองซึ่งอาจจะหมายถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการปรับรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอันใหม่ยกเว้นว่าจะผิดคาดก็คือว่าทหารนะดูแลเสร็จแล้วขึ้นมาผมคิดว่าคงไม่กล้าทำถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันเห็นชัดๆว่า
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนนะกำลังต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคงจะเป็นฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งนะครับในการหาผู้นำที่เป็นที่ยอมรับและนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับยกเว้นว่าจะผิดคาดในกรณีนี้ก็คงจะเสี่ยงมากสำหรับคนที่พยายามจะทำในสิ่งเดียวกันนะฮะโดยถือโอกาสที่ตรงนี้อันนี้ผมคิดว่าฉากทัศน์ที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ที่ที่เป็นทางการเมืองที่เขายอมรับขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนี้ผมคิดว่าจะออกมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ขั้นต้นก็คือต้องหาคนที่เป็นที่ยอมรับซึ่งหนึ่งในคนนั้นที่อาจารย์ได้พูดถึงก็คือทางด้านของนายกเทศมนตรีคือนายบาเลนดราแต่ว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหนอันนี้เขาต้องมาดูต่อไปครับ
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเนปาลนะคะ ทั้งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ระบบพวกพ้อง ผลประโยชน์ตกอยู่ในมือของคนบางกลุ่มนะคะ แล้วก็มีความรวยที่กระจุกนะคะ มีความจนที่เป็นวงกว้างนะคะ ก็ทำให้เกิดการประท้วงครั้งรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ เป็นบทเรียนอย่างไรกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็เผชิญปัญหาลักษณะคล้ายๆกันเหมือนกันค่ะอาจารย์
อันนี้ผมคิดว่าเป็นบทเรียนกับไทยและบทเรียนกับหลายๆประเทศเลย เพราะว่าตอนนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะครับเรื่องของเอ่อความเดือดร้อนต่างๆเหล่านี้มันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่ามัน trigger point หรืออย่างอันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือทุกประเทศนะฮะอย่าให้มันลามปามไปถึง trigger point เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นจะต้องมีการหาทางแก้ไข การแก้ไขอันนี้ก็คือเรื่องของการแก้ไขของเขาเรียกว่าไอ้ตัว corruption นะครับอันนี้หนึ่ง corruption แต่อันที่สองก็คือระบบพวกพ้องกับบางประเทศอย่างของเราด้วยนะครับเป็นระบบที่เขาเรียกว่าอะไรครับ cronyism ก็คือไม่ใช่พวกพ้องอย่างเดียว แต่หมายถึงว่าเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเครือญาติ เพราะฉะนั้นเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาที่ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรื่องของเอ่อตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากในหลายประเทศที่เราอยู่หนึ่งในนั้นเนปาลมันเห็นได้ชัดว่าไอ้สามตัวเนี้ยนะครับถ้ามันรวมตัวกันแล้วไม่ได้แก้มันนำที่สุดจะนำไปสู่สิ่งที่ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของอะไรครับ nepotism ระบบพวกพ้อง cronyism ระบบอะไรครับครอบครัวกับที่สามคอร์รัปชันนะครับสามตัวนี้ในตัวมันเองนะฮะนำไปสู่สิ่งที่ก็ต้องการเปลี่ยนแปลงแต่ตัวที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่ารวดเร็วและก็กระจายได้สูงก็คือเรื่องโซเชียลมีเดียซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่โลกเข้าสู่ยุคซึ่งจะนำไปสู่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มาจากในยุคของโซเชียลมีเดียจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วนะฮะในในในลักษณะหนึ่งแล้วก็กระจายในวงกว้างแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในแง่ของการเมืองนั้นบางครั้งมองไม่ออกนึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเพราะหลายประเทศก็มาบางประเทศผู้นำเนี่ยอยู่กันเป็นสิบปียี่สิบปีแต่สิ่งที่อย่างนั้นบางประเทศเนี่ยเห็นได้ชัดเลยแต่ว่าไอการสะสมเนี่ยมันมันสามารถเรียกว่าประท้วงขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นไอการสะสมสามตัวที่ผมได้พูดถึงมันคือ
ค่ะ
จุดที่จะนำไปสู่ปัญหาทางการเมืองที่นำไปสู่การเรียกร้องประชาชนได้ครับ